คือเราอยู่กับพี่เราเล่นขายของกัน เราต้องดูระวังด้วย ต้องระวัง นี่คือที่เรา ตอนเรานอนแมวมาเหยียบ ก็เลยต้องปูใหม่ ตอนนี้เราไม่ได้ใส่รองเท้าเลย นี่ดูตีนสิ
โอเค เราเล่นขายของกันไม่ใช่เหรอ
ตีน
เราไม่ได้
แล้วพี่เราชอบล้อเลียนด้วย
เออ
หลอกเล่นหลอกเล่นไม่ได้พูดว่าล้อเลียน เราก็จะสร้างกองทัพของเรา
โอ้ย
สร้างกองทัพของเรา
ค่ะโคตรผี
กองทัพของเราเอาไป เอาที่ใส่ไปด้วย นี่ก็คือกองทัพของเรา นี่ เราไป เด็ดใบไม้มา อันที่ไม่อันตรายคือต้นไหนก็ไม่รู้ แต่ตรงนั้นเราไม่กล้าเดินเลยอ่ะ อีเย็ด